ทองไม่มีแต่มีสูตรนะครับ มาเริ่มเลย อยากได้เซเนติไม่ก็วีเอลี่ ขั้นแรกเข้ามาดูข้อมูลวีลี่ก่อนเลย ดูค่าพลัง แล้วไปดูที่ boost ดูที่ skill อ่ะ ออกมา กดที่เซเนติ ดูค่าพลัง ดู boost อ่ะเราไปดูที่ skill กันหน่อย โอเค กลับมาที่หน้าแพ็ค อ่ะ กดร้อยทอง กด cancel กดร้อยทอง กด cancel ร้อยทอง cancel ร้อยทอง cancel ร้อยทอง หนึ่ง สอง สาม สี่ มา ร้อยทองนี่เราเปิดเกลือทิ้งก่อนนะครับทุกคน เออ เราไม่เสียหายแค่ร้อยทองเองนิดเดียว มาใคร โอ้ได้ตัวจูเป็นตุดนะครับ โอเค เก็บไว้ก่อน มาดูที่แพ็คเหมือนเดิม โอเค เข้าไปที่เซเนติ ดูข้อมูลเซเนติ อ่า ดูค่าพลัง ดู boost ดู skill กันหน่อย อ่า ออกมาที่เซเนติหนึ่งเซเนติสองเซเนติสามมาดูเวลี่หนึ่งเวลี่สอง ออกมาที่หน้าแพ็ค กดร้อยทอง cancel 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 ร้อยทอง หนึ่ง สอง สาม ไป มา ขาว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 อ้าว เป็นสีรุ้งออกมาแล้ว ข้างในเป็นสีเหลือง มา ใคร ใครได้ ได้ใคร ได้ใคร ดูซิ ดูซิข้างใน ดูซิ วีเอลี่ สวยเลย เขาว่าตัวบักด้วยนะตัวนี้นะ ไหนทุกคนเอาไปลองนะ แล้วมาขิงกันดูว่าใครได้กี่ทอง เปิดไปกี่ตัวถึงได้ วีเอลี่หรือว่าเซเนตินะครับ โอเค ขอบคุณมากทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากติดตามด้วยครับ